สวัสดีครับ วันนี้ก็เอามาหน้าบ้านเหมือนเดิมครับ <laughs> พามาหน้าบ้านครับ ช่วงหน้าบ้านก็จะเป็นที่ พื้นที่ถมไม่หมดนะครับ ติดถนนนะ เอามาฟังเสียงรถด้วยนะ
กลัวคนอื่นจะมา
จะได้เบา
พูดแต่ว่าไม่คนอื่น
ตื่นรถ พามาเล่นน้ำบ้าง ใกล้รถบ้างอะไรบ้างครับ
ข้าว ข้าวไม่กินปลาร้าเขาบอกกินปลาร้า
คนน้ำคนน้ำ คนน้ำ น้ำน้อยไปวะ
คนหาอะไร
คนน้ำเลย คนเลยคนเลย
โอ้ยหาไม่เห็นเลยว่าไม่เห็นเลยว่า มุดไปไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ยแอบแอบแอบมุดใหม่มุดใหม่มุดใหม่ มุดใหม่มุดใหม่ มุดใหม่โอ้ยมุดใหม่มุดใหม่โอ้ยหายไปไหนวะน่ะไม่เห็นเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจมไปแล้วมั้งน่ะ จมไปแล้วไม่เห็นเลย โอ้โห ไม่มีใครเห็นเลยอ่ะ แอบในน้ำไม่มีใครเห็นเลยอ่ะ แอบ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 ไหมแอบไหมแอบไหมแอบแอบโอ้ไม่มีใครเห็นเลย โอ้ เฮ้ย
ลึกกว่าบ้านมันอีก
นั่นนั่นนั่นมิดแล้ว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  มิดแล้วมิดแล้ว เออมิดจริงว่ะคราวเนี้ย ตะดุย <laughs> ก็น่าจะสนุกดีครับ น่าจะสนุกดี ดามเอาโทรศัพท์มาไลฟ์สิ
ว้า ไรใคร
ก็ไลฟ์สด
โทรศัพท์แล้วไม่มีใคร ดูเลย
อ้าว
ไหนแล้วน้องอ่ะ
ไอ้สองคนก็เล่นกันหลังบ้านมั้ง มิดหายไปแล้ว
ใส่กันมึงวะใส่ยังวะ
หายไปแล้ว
ก่อนจำไม่ได้
เงียบหาย เรียบร้อย แอบหายไปแล้วโอ้โห
ตาย ข้ามมาฝั่งนี้สิ ผู้หญิงหรือผู้ชาย โอ้ย
ทำไมเก็บข้าวไง เก็บข้าวไง
เขาเก็บมาไอ้ยำไปสามคน
อ๋อ มันไม่คุ้มหรอก
อืมอืม อืม <laughs> ตรงกลางเชียว โตได้สักฝ่ามือแล้วครับ ครับผม ไม่ถึงครับ
แล้วมันกินอะไรล่ะมาปล่อยไว้อย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวไปเอาหญ้ามาให้
เกี่ยงกันได้เหรอ
ดูเอาหมวกปิดหน้าอีกอะ หัวเขาเท่ว่ะ เจออะไรกันนะ
มานะมึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยดำน้ำด้วย
หายไปแล้ว หายไปทั้งตัว โหไม่มีใครเห็นเลยว่า ดำลงไปไม่มีใครเห็นเลยอะ <laughs> ทำครับดูทำ
เอ้านอนไปแล้ว โอ้ย
หงายท้องหงายท้องหงายท้อง
แล้วเสือกนอน เออมันยังไงมันนอน นอนตะแคง ลอยดี
FC มาแล้วครับ <laughs> ตามมาติดติด เป็นไงลูกเล่นน้ำแล้วเป็นไง ฮะ เล่นน้ำแล้วเป็นไง
ไม่เห็นไหม เห็นช้างไหม ตัวอะไร รู้ไหมว่าตัวเท่านั้นนะกี่แสนนั่นน่ะ ขึ้นหลังได้ยังตัวขนาดเนี้ย
ได้ครับได้แล้ว ไอ้3ขี่แล้วอะ3มันหัดขี่อยู่อะแต่วันนี้ไม่อยู่นะไปหัดดูควาย ครับแต่ไม่งั้นมันก็ขี่ออกมาแล้ว
หวานช้างให้ละสาม
ครับ
กลางคืนนอนข้างในเหรอ
ครับนั่นน่ะลงข้าง ไหนนะ เพิ่งเอาออกมาตะกี้เนี่ยขณะที่ได้ยินเสียงเนี่ย
แล้วถ้ามันโตเราจะไปหาอะไรให้มันกินก็ไหวนะ
ซื้อดิ ซื้อให้กินดิหาอะไรหนาแล้ว
อ้อยอย่างเงี้ยมันกินไหม
กิน
เย็น ไม่ต้องซื้อถ้าอ้อยอ่ะมันมืดก็ออกค่ะ
<laughs> เอาข้างบ้านเนี่ยไง
ข้างบ้านเนี่ยมืดก็ออกค่ะ
นะครับก็ปล่อยมาเล่นน้ำครับ ปล่อยมาเล่นน้ำนะครับเพราะว่าเขาชอบมุดปักนี้วันก่อนที่เอามานะ เมื่อวานซืนที่เอามาครับเห็นเขาชอบก็เลยวันนี้ก็เลยเอามาอีก ดูทำท่า หลากหลายลีลาเหลือเกินดูทำดูทำดูทำ ดูทำ3 ขวบพอได้นะครับถ้า13เนี่ยเราจะมายืนใกล้ๆอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าจะได้แหละ ดูทรงมาเวลาเราเขาเล่นน้ำแล้วเหมือนขนองครับ พอเล่นน้ำแล้วจะขนอง นะครับ ก็เหมือนหนุ่มสุรินทร์ อะไรประมาณนี้ครับ ที่เราเคยดูครับเวลาเล่นน้ำแล้วขนองตุ้มตั้มตุ้มตั้ม นะครับ อีก10 ขวบนี่ก็ต้องดูแล้วก็ต้องถ้าเขาเล่นน้ำนี่ก็ต้องห่างกันอีก3 วา 5 วาครับ ไม่น่าจะมายืนชิดโซ่ได้เหมือนที่ทำอย่างตอนเด็กๆนะ หลากหลายท่าครับ ขัดตัวถูตัวหลังจากอาบน้ำ บทจะเฉยๆก็เฉยๆครับรถมาเร็ว บทจะกลัวก็ทำเป็นกลัว หลากหลายลีลาเหลือเกินนะครับ ครับก็ฝากติดตามรับชมกันนะครับผมกับชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับ ก็พาออกมาเที่ยวเล่นบ้างนะครับ นะฮะก็ติดตามรับชมกันเรื่อยๆนะครับผมก็ มีโอกาสก็จะจัดการนะครับ เอาออกมาให้ดูกันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามทุกเมนทุกกำลังใจนะครับผม ดูชยพลได้สบายใจครับไม่มีโฆษณาคั่นขอบคุณครับสวัสดีครับ